นี่จ้าเจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำนี่ค่ะต้มยำคากิเนาะสูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นค่ะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา นี่จ้าวันนี้เจ๊วุ้นจะพามาทำนี่ค่ะต้มยำคากิเนาะ ต้มยำขาหมูต้มยำคากิ ล้างให้สะอาดนะของเจ๊วุ้นจะใช้เกลือครึ่งห่อค่ะ เทน้ำลงไปก่อนนะ เกลือครึ่งห่อเนาะ เสร็จแล้วก็ล้างเลยค่ะ เขา ล้างแล้วก็ทำความสะอาดเนาะ มันก็จะมีแบบว่าเนี่ย ดำๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาออกให้หมดค่ะ เวลาเราใส่พวกนี้เกลือกับไอ้นี่เข้าไปนี่มันจะมีแบบว่าขาวๆออกมาเยอะเลยนะ น้ำจะเป็นสีแบบนี้เลย ล้างให้สะอาดค่ะแล้วมันก็จะไม่คาว โอเคเดี๋ยวเจ๊วุ้นล้างให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวมาให้ดู นี่ค่ะพอเรานี้เราก็เจ๊วุ้นตั้งเตาถ่านนะถ้าเป็นเตาแก๊สมันจะเปลืองมากนะตั้งเตาถ่านเนี่ยขาหมูที่เราล้างเรียบร้อยแล้วเราก็จะเทใส่ลงไปค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะล้างน้ำเกลือ น้ำส้มหรือว่าน้ำเกลือน้ำมะนาวก็ได้ค่ะเสร็จแล้วเราก็ล้างให้สะอาด3 รอบนะเจ๊วุ้นเสร็จแล้วปิดฝาไว้ค่ะ แบบนี้เลยนะเจ๊วุ้นตั้งเตาถ่านนะเดี๋ยวจะให้ดู นี่เตาถ่านเลย ตั้งแบบนี้เลยเนาะเนี่ยตั้งไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะ ต้มยำขาหมูก็จะมีนี่นะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแขกนะเจ๊วุ้นใส่เราจะใช้หอมไทยก็ได้นะหอมหัวเล็กอะ่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ 3-4 รากนะ ใส่รวมกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีพริกแห้ง นี่พริกแดงจินดาแล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะพริกเขียวเนาะ เผ็ดตามใจชอบเลยนะพริกแห้งนี่เรานำไปคั่วก่อนนะคั่วกับน้ำมันเนาะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ ผักชีกับใบเลื่อยเดี๋ยววุ้นจะหั่นรวมกันไว้แบบนี้เลยนะแล้วก็มะเขือเทศค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะผงนัวค่ะใครไม่กินไม่ใส่เหมือนเดิมนะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ เกลือ แล้วก็มะขามเปียกค่ะแล้วก็นี่คนอร์ 4 ก้อน แล้วก็ขาดไม่ได้ค่ะน้ำมะนาวคั้นสดเนาะอันนี้6 ช้อนโต๊ะนะที่เจ๊วุ้นใช้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันค่ะว่าคากิที่เราต้มไว้ในหม้อเป็นยังไงบ้างนะ เครื่องปรุงทั้งหมดก็มีแค่นี้ค่ะ เราก็จะมาเปิดหม้อของเราดูเนาะ เป็นยังไงบ้างนี่เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะช้อนฟองอันนี้ออกก่อนนะ ช้อนฟองที่เขาขึ้นมานะออกก่อน เขาจะได้ไม่คาวนะช้อนออกเลยค่ะ อันนี้เจ๊วุ้นลืมบอกว่าซื้อมาทั้งหมด5กิโลนะคะคากิที่เป็นคากิสับเนาะโลละ70บาทค่ะที่นี่นะแล้วก็ เป็นบางร้านนะบางร้านก็75 80แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ช่วงเขาถูกเขาแพงเนาะ เขาขายไม่เท่ากันหรอก นี่น้ำเนี่ยเจ๊วุ้นใส่ไปประมาณครึ่งนะเสร็จแล้วเราใส่คากิแล้วอ่ะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะริมๆเลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงมาใส่ค่ะปล่อยเขาเดือด เห็ดนี่เจ๊วุ้นจะนำไปลวกก่อนนะเพื่อความเห็ดเนี่ยเขาจะมีกลิ่นของเขานะถ้าเราเอาไปต้มเลยมันจะเหมือนมีกลิ่นอะไรสักอย่าง เจ๊วุ้นจะชอบเอาไปลวกก่อนค่ะนิดนึงผ่านน้ำ แล้วนำเห็ดไปลวกเลยค่ะ นี่นะ เห็ดนี่นำไปลวกก่อนเลย นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ ลวกแบบนี้นะคะผ่านน้ำเนาะไม่ต้องนั่นมากลวกให้แบบว่าไม่ให้มีกลิ่นอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มในหม้ออยู่แล้ว ลวกเสร็จก็ไปล้างสักหน่อยนะ พอเรียบร้อยแล้วเจ๊วุ้นก็จะปรุงแล้วนะปรุงก็จะเอาไปใส่ใน น้ำมะนาวเนี่ยเรายังไม่ใส่ อย่างแรกเลยที่เราจะยังไม่ใส่มะเขือเทศเลยไม่ใส่นะ เราจะใส่พวกนี้ก่อนค่ะเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูด ผักชีแล้วก็หอมแขกเนี่ย ประมาณนี้นะแล้วก็เอาเกลือใส่ค่ะครึ่งถุงของ5 บาทนะของเจ๊วุ้นนะใส่ครึ่งถุงพอค่ะ ไม่เค็มนะรับรองได้สูตรนี้เจ๊วุ้นทำมาบ่อยแล้ว อันนี้ค่ะคนอร์4 ก้อนใส่ลงไป มะขามเปียกค่ะเล็กน้อยนะ ต้มยำเนาะเราไม่ได้ต้มส้มอย่าใส่เยอะนะใส่ประมาณครึ่งของแบบท่อนหนึ่งอะ เสร็จแล้วเจ๊วุ้นจะใส่น้ำตาลทราย3 ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อความนัวนะ คือเขาก็จะไม่ได้เค็มแบบ เค็มเปรี้ยวอย่างเดียวนะแล้วแต่คนชอบนะถ้าคนไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะ นี่ค่ะชูผงชูช้อนโต๊ะค่ะ ใครไม่กินไม่ใส่นะเพราะว่าของมันเยอะเนาะ ผงนัวแล้วเราก็จะตามด้วย น้ำปลาเนี่ยเราจะใส่ที่หลังนะเราใส่เกลือผงนัวแล้วก็ คนออะไรเรียบร้อยก่อนนะ ใส่แค่นี้ก่อนค่ะ น้ำเราก็แบบใสแล้วนะ เราจะช้อนพวก ที่เป็นฟองๆออกทั้งหมดเลยนะเพื่อว่าเราช้อนได้เรื่อยๆเลยนะสมมติว่าเห็นเราก็ช้อนออก เราจะไม่ให้ มีกลิ่นคาวอะ ของต้มขาหมูเราอะ แล้วเราก็จะนำอันนี้มาใส่ที่เราปรุงไว้เมื่อกี้นะใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เจ๊วุ้นจะปิดฝาไว้ก่อน อันนี้ก็จะถึงขั้นตอนการเตรียมพริกนะ นี่ พริกเจ๊วุ้นเขียวแดงพริกสวนค่ะ ใส่ลงไป อันนี้เราจะตำอันนี้ก่อนนะ เสร็จเรานี่เตรียมพริก ขี้หนูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่พริกแห้งลงไปค่ะ ใส่ลงไปพอประมาณนะ ไม่เผ็ดหรอกค่ะ เราไม่ได้แบบว่า ใช้น้อยๆเนาะ5 กิโลเนาะ ตำค่ะ เดี๋ยวตำเสร็จแล้วนี่ค่ะพริกที่เราจะนำไปใส่ต้มยำขาหมูของเรานะ ก็ตำไว้แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะนี่จ้ะต้มยำของเราก็เดือดดีแล้วนะ เปื่อยดีแล้วเนาะ ช้อนฟองอะไรให้แบบว่ามันดีแล้วนะ เราก็จะปรุงแล้วค่ะ นี่ เจ๊วุ้นจะใส่เห็ดที่เจ๊วุ้นลวกไว้นะ ใส่ไปเลย ใส่ให้หมดเลยค่ะ ลวกไว้เนี่ยมันก็จะสุกประมาณนึงแล้วนะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเห็ดเราเริ่มสุกเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะมะเขือเทศที่เราหั่นไว้นะ เพื่อความสวยงามด้วย แล้วก็น้ำปลาเนี่ยเดี๋ยววุ้นจะใส่4 ช้อนโต๊ะนะ อันนี้ทัพพีก็จริงนะคะ แต่เท่านี้นะ กะค่ะ เจ๊วุ้นเอาตามขนาดเจ๊วุ้นนะ3 4ค่ะ ความเค็มมันมีอยู่แล้วเนาะเสร็จนี่ รสจี๊ดจ๊าดสะใจค่ะ นี่สะใจแค่ไหนใส่ค่ะ คนไม่ชอบเผ็ดก็อย่าใส่เยอะเนาะอันนี้เจ๊วุ้นทำขาย5 กิโลนะ ใส่พริกเท่านี้ไม่เผ็ดนะ ใส่ลงไปเลย โรยลงไปเลยค่ะ เจ๊วุ้นตัก30เท่าเดิมเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ยโอ้สีสันน่ากินมากเลย นี่ ผักชีแล้วก็ใบเลื่อยค่ะ ใบเลื่อยหรือใบฝรั่ง ผักชีฝรั่งใส่ลงไปโรยลงไปเลย เพื่อความหอมเนาะ เช็คยังไงให้รู้ว่า คากิของเราสุกแล้วคือบีบลงไปมันจะนุ่มๆค่ะ ใช้มือเรานี่แหละค่ะบีบลงไปค่ะ ความนุ่มของเขาเนาะเด้งแล้วก็เนี่ย เนื้อเขาก็จะใสเด้งอย่างนี้เลยนะคะ มะนาวค่ะ เจ๊วุ้นใช้กระบวยแบบนี้นะ6 กระบวยค่ะ เทลงไป เจ๊วุ้นตวงเรียบร้อยแล้วนะนี่ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ ด้วยความเพื่อความจี๊ดจ๊าดของต้มยำเราเนาะ คากิต้มยำคากิหน้าร้านเจ๊วุ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่รสชาติจัดจ้านมากเลย ตัก30 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่นะคะเจ๊วุ้นก็จะตักนะ ถ้าชิ้นเล็กมากเขาก็จะตักสี่ชิ้นนะ ถ้าชิ้นใหญ่3 ชิ้นค่ะ ขายมีเห็ดด้วยเนาะ ตักให้แบบดูน่ากิน เจ๊วุ้นไม่ได้เอากำไรเยอะนะ ตักเหมือนเดิมเลยค่ะยังตักราคาเดิมอยู่นะ น้ำใส่ลงไปจ้ะ จาก 10 บาท ผงเบอร์ 6x10 ค่ะ เรื่องไปนะร้านเจ๊วุ้น นี่จ้าเจ๊วุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะ เจ๊วุ้นก็จะไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊วุ้นด้วยนะคะ ไปแล้วสวัสดีจ้าไป ไปทำงาน โอ้น่ากินมากดู นี่ เปื่อยเลยค่ะแซ่บๆแน่นอนรสชาติ เรียบร้อยแล้ว